ที่
มาพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหมูยมชีดพี่น้องสุกกันได้พี่น้องนี่ครับ
อืม
นี่แหละครับ ผลงานของอนามจุลินทรีย์สีแดงนะพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนี่ครับนี่ครับ
เออสังเคราะห์แสงสี
นี่แต่หมากยังไงพี่น้อง
หวานบ่หวานบ่
หวานหวานครับ หวานครับ
เอ้ยซิมให้กินให้เบิ่งเนี่ยนะ
นี่ครับ หวานหวานนี่ครับ
โอ้ยกินได้หุ่นกินได้หุ่นเออนั่นไง
กินน้อยไหมบ่ครับ
เออนั่นละนั่นละ
นี่ครับเงินนี่บ่ครับ
เออเอา
หวานนี่ครับ
บ่ต้องล้างเลยบ่
บ่
โอ้ย
หวาน แซ่บแซ่บ
ว่าเป็น <laughs> เป็นตาน้ำลาย
บ่ได้ฉีดยาพี่น้องบ่มียาครับบ่ได้เลี้ยงยาพี่น้อง
ขายโลเท่าใดล่ะนี่ขายแพงเด้อมาหอดสวนเด้อนี่
กรอบหวาน อ่ะบ่มาหอสวนบ่แพงหรอกครับ
อืม ซิมได้เห็นบ่
ร้อยร้อยหนึ่งหรือถึงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องหมากแง่ร้อยห้าสิบหมาก
เออ เออ
หมากกลางร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
มีการคัดน้ำบ่
ครับครับเป็นสองรุ่นพี่น้องครับ
เออ
แถมให้พ่อให้พี่น้องกันมาหอดสวนพี่น้อง แถมให้น้ำครับครับรุ่นแรกครับนี่รุ่นสองกำลังออกดอกกำลังบานสะพังเลยพี่น้องนี่รุ่นสองครับ
อืม
สีดน้ำจุลินทรีย์สองเขาสังเขาแสงครับพี่น้องนี่ครับรุ่นรุ่นสองครับ
เออ
นี่รุ่นแรกพี่น้องสุกแล้วครับมันบานก็กรอบ
เออ
กรอบแซ่บไปดี
ใหญ่ก็โดยไข่นะพี่น้องโอ้ยบ่ได้เอาไข่มาเทียบให้ซะนะ
นี่เลยล่ะ นะเบิ้งเนี่ยพี่น้องโดกโดกพี่น้อง นี่แหละครับผลงานของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง นี่ครับหวานกรอบอีหลีพี่น้องมาซิมเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาซิมกัน
อมอมเปรี้ยวนิดๆได้อพี่น้อง
ครับน้อยน้อยเดียวเปรี้ยวหน่อยเดียวครับเปรี้ยวหน่อยเดียว
เปรี้ยวหน่อยเดียวพี่กัดใส่นี่ใส่นี่
สวนเหมือนน้ำมะลิเนี่ยแหละครับ
อืม
ทางออกโค้งนะครับ ทางโค้งเนี่ยครับ นี่ครับ
ใช่ล่ะ
นี่ครับอีกต้นหนึ่ง
โอ้ ทางนี้ก็มีพี่น้อง
นี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่พี่น้องต้นน้อยใหญ่พี่น้อง
เอ้ย
อิ่มพอดีเลยพี่น้องพอดีแซ่บครับหวานหวานกรอบกรอบ
อิ่ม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 
เก็บได้แล้วครับขายได้แล้วครับออกตลาดได้แล้ว
ออกแล้วบ่นี่
ออกแล้วเก็บได้แล้ว
โอ้ยให้ซิมในนั่นมานี่นะ
เอาที่ละ เอาเลย เอาเลยครับเอาเลยบ่หวงครับบ่หวงปิดเลยปิดเลย
เอ้ ย ปีละได้อพี่น้องมาลวงสวนเพิ่นได้มื้อนี่
ปิดเลย ปิดเลย
เอ
ซิม้เลยซิมเลย
ย มาลวงสวนเพิ่นได้มื้อนี่
เอาเลยครับ
บ่มาซื่อๆเลยพี่น้อง
หวานกรอบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พิสูจน์กันเด้อนี่แต่เจ้าของสวนเพิ่นว่าหวานหวาน
อ่ะ หวานบ่กรอบบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง อืม
อืม
แซ่บเนาะ แซ่บคักว่ะ กรอบหวาน
สุดยอดพี่น้อง รอบแรกรอบแรกมันบ่นี่พ่อค่ะอืมรอบแรกพี่น้อง
กรอบหวานขนาด รอบแรกครับรอบแรก อืมกินบ่เบื่อเลยครับพี่น้อง
รอบ
กินบ่เบื่อครับพี่น้องรายได้กระเบิด มื้อนี้เป็นไรหน่วยเลยมื้อนี้
รอบแรกยังซ้ำนี่นะพี่น้อง
อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
โอ้ย <laughs> เสียงหีดนะ
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บค่ะ
เสียงหีดว่าเป็นสม
น้ำน้ำกระไหล น้ำกระไหลนวลกระไหลพี่น้อง
โอ้ยเมื่อบ่เป็นละบาดที่นี่
กรอบขนาด กรอบขนาด
กินจนอิ่มเด้อจังสิเมื่อบาดนี่ อย่าหายเด้อเจ้าของสวนเอ้ย
กันมาหอดสวนนะพี่น้องในซิมพร้อมพี่น้องเก็บซิมเดี๋ยวเลยครับ
เพิ่นบ่ให้กินได้พี่น้องเพิ่นให้ซิมไปซื้อ
อ่าซิมเลยครับซิมเลย
รุ่นต่อไปเพิ่งนี้เพิ่นนะ
รุ่นที่สองครับนะครับกำลังสีดอยู่ครับครับ
กำลังพ่น
สีดเหมือนเสาหนึ่งหกโมงเช้าครับ เจ็ดโมงกับเช้าแล้วครับ
กำลังพ่น
จังน้อยมันก็จับแล้วครับ
บ่เป็นต้นเดียวที่พี่น้องเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบกว่าต้นพี่น้อง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด
พี่ต้นลูกดวง
สิบแปด อันดกน่ะคือดอกมันเด้อพี่น้อง ปลูกจักปีแล้วนี่นะ
รุ่นสองตัวนี้นะ นี่ปะครับ
แม่น
ไม่เขาปีที่สิบแล้วครับ
เอ้
สิบปีแล้วครับพี่น้อง
ย ปลูกเบิ่งเนี่ย
นี่ครับ
ที่แรกปลูกใส่กระถางกันบ่นี่
แมนครับตัวนี้น้อยเพียงเขาเข่าพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มัน
มันใหญ่แหละครับ
ปาดเบิ่งเนี่ยพุ่นนะ โอ้ย
แต่สะอ่อนนะ
ไปใส่ก็อุ้มไปน้ำมึงเนี่ยพี่น้อง
แมนครับอู้มีน้ำซิมมีน้ำ <laughs> ซิมมีน้ำนี่พี่น้อง
เอา
ไม่รุน
แตกวะพี่น้อง
ยินเสย มึงนี่พี่น้องรุ่นสิกระแตกพี่น้อง
เอ้ยมันกรอบ
กรอบคากหลาย
อุ้ยมีตอนพร้อมสั่งจองได้บ่นี่
ตอน
เออมี
ต้นตีต้นบอพี่น้องมันบ่ติดเบิดได้พี่น้องตอนนะ
เออ มีตอนด้วย
ติดยากอยู่ครับ
เอออันนี้ติดแล้วนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้นตอนก็ขายได้พี่น้อง
อืม
จากสามร้อยถึงสองร้อยถึงร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
อุ้ยหากมันออกอ่ะเด้นี่
ครับหากออกกับตอนนี้เลยครับจะลงเอาลงขุมครับ
อื
หากออกแล้วก็ตัดแล้วก็เอาลงเอาลงถัง
ม อืม
มันติดแล้วก็ขายครับพี่น้อง